สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยนะคะทุกคน ทุกคนเราจะมาพาทุกคนได้มาชม ขณะนี้เรานั่งอยู่บนรถนะคะ ทุกคนซึ่งต่างของข้างล่างเต็มหมดแล้ว เราก็นั่งอยู่ข้างบนสูงๆนะคะ นี่ทุกคนดูสภาพของเรานะคะ ทุกคนไปใกล้ๆเหวแบบนี้คือเรานั่งข้างบนแบบนี้นะคะ ทุกคนต้องจับเชือกตลอดเวลานะคะ ไม่งั้นเราเวลารถเอียงไปเอียงมาเราอาจจะตกได้นะคะ ทุกคนดูสภาพเรานะคะ ถ้าใครกลับบ้านหน้าฝนทางบ้านเรานี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนไม่น่าเชื่อเลยว่า เราครั้งแรกในชีวิตของเราเหมือนกันนะคะ ที่ได้มานั่งรถแบบว่าโอ้โหต่างของข้างล่าง แล้วก็เอาเต็นท์ห่มของเอาปิดของหมดแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เอาเชือกรัดข้างบนใช่ไหมคะแล้วก็เฉพาะคนอะนั่งข้างบนอย่างนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ครั้งแรกของเรานะคะ และเราก็เราจะพาทุกคนทุกคนที่เราเดินมาด้วยกันเนี่ย ซึ่งเราไม่เคยเห็นกัน เราไม่เคยรู้จักกันเลยนะคะ ทุกคน เราอยู่คนละบ้านกันนะคะ อยู่คนละจังหวัดกันเลย ไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกันนะคะ ทุกคน มีน้องสาวคนนี้ แล้วก็มีที่พี่ที่เอาลูกอยู่หลังนี่คนนึงนะคะ ทุกคนเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะคะซึ่งเรามาเจอกัน กับการเดินทางของเรานะคะ1 วัน 2 คืน1 คืน 2 วัน 2 คืนประมาณนี้แหละ แล้วก็น้องสาวคนนี้ก็มาเจอกันข้างทางนี่แหละค่ะ ทุกคนกลางทางนะคะ เราไม่ได้นัดหมายอะไรกันเลย หลายๆคนเราก็ไม่ได้มาเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ซึ่งไม่รู้จักกันจริงๆนะคะ เราก็ได้มาเจอชะตากรรมของเราก็คือนั่งบนรถที่ไม่มีหลังคา แล้วก็แบบเสียวแบบตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือครั้งแรก อันนี้เราจะเดินไปตลาดนะคะ ทุกคน ที่เราไปนี่ก็คือเป็นราชานแล้วนะคะ ชื่อเมืองเรียกว่าหัวเมืองนะคะ ทุกคนว่านหัวเมืองแล้วก็มาถามตลาดทางไปตลาดของเขานะคะ เขาก็ใจดีนะคะ คนที่นี่เขาค่อนข้างใจดีน่ารัก แล้วก็ถามว่าตลาดอยู่ตรงไหนอย่างนี้นะคะ ทางผ่านบ้านเรานะคะ ทุกคนเราก็ต้องกลับทางนี้ เราก็ต้องไปที่ตลาด ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกหนักมากๆ กับวันเราเดินทางกลับบ้านฝนตกนะคะ ทุกคนฝนค่อนข้างตกทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้นะคะ ทั้งลม แล้วก็เปียกฝนหมดเลย เสื้อผ้าของเราก็ลอยตุ้งเต้งตุ้งเต้งอยู่บนรถก็เปียกหมดเลยค่ะ ทุกคน นี่นะคะ ระหว่างเรานั่งอยู่บนรถเราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายได้นาน เพราะว่าเราต้องจับสองมือตลอดนะคะ และแล้วก็เรามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมตรงนี้นะคะ คือตลาดบ้านๆของบ้านเราเนี่ยนะคะ เราจะไปกินข้าวซอยหรือว่าจะไปกินข้าวอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เดินไปประมาณ 5 นาทีอยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็เดินไปคุยกันไปซึ่งดีมากๆนะคะ ทุกคนเราได้มาเจอเพื่อนใหม่ๆนะคะ ซึ่งเราก็ดีใจนะคะ นึกว่าตอนแรกเรานึกว่าเราจะไม่มีเพื่อนแล้ว แต่เราก็มีเพื่อนอยู่นะคะ เรามีเพื่อนด้วยเราก็ดีใจ เราก็เดินต่อค่ะ เราจะไปที่ตลาดนะคะ ทุกคน ซึ่งตอนแรกเราก็ฮักแตกฮักแตนแบบเมารถมากๆนะคะ ทุกคน แล้วเร็วนี้เราก็ต้องมากินข้าวก่อนนะคะ ถ้าไม่งั้นเราขึ้นรถต่ออีกไม่ได้ ไม่งั้นจะเมามากๆนะคะ ถ้าเราไม่ได้กินอะไร ถ้าแบบว่า ถ้าเราไม่ยอมกินอะไรเลยเงี้ย คือเราจะเมารถง่ายมากๆ แล้วก็ต้องกินให้เรามีแรงกับการเดินทางนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครเดินทางหน้าฝน คือรู้คลิปไว้นะคะ ทุกคนไม่อยากให้ใครเดินทางกลับบ้านหน้าฝนนะคะ ค่อนข้างอันตรายนะคะ ทุกคน แต่อันนี้ก็คือครั้งแรกของเราแหละที่เราเดินทางหน้าฝน อันนี้ก็คือตลาดนะคะทุกคน ตลาดอาจจะเป็นตอนเช้ามากๆ ซึ่งเรามานี่ก็ประมาณ 10 โมงกว่านะคะ 10 โมงกว่าแล้วมันก็อาจจะคนน้อยแล้วนะคะ ทุกคน โล่งมากๆ นี่คือเป็นตลาดเลยนะคะ ทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าตลาดของเขามีของขายนิดเดียวนะคะ ไม่มีของขายเยอะ หรือว่ามีเฉพาะตอนเช้าปกติ แล้วจะเป็นแบบนี้เหรอคะ ใครที่อยู่บ้านนี้เมืองนี้ก็ช่วยตอบหน่อยนะคะ ปกติแล้วตลาดเปิดทั้งวันหรือว่าเปิดตอนเช้าคะทุกคน อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่ที่เราเดินมาเนี่ย อันนี้สองคนแม่ลูกนะคะ ซึ่งอันนี้ก็อยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ทุกคนไกลกว่าบ้านเราอีก นี่นะคะ ทุกคนเขาก็จะวางขายตามนี้นะคะ อันนี้คือประมาณ 10 โมง นี่ก็จะเหมือนทั่วๆไปนะคะ ทุกคนจะมีเสื้อผ้า มีผัก มีผ้าอย่างเงี้ยเนี่ยนะจะเป็นแบบนี้นะคะ มีมะม่วง แล้วเราก็เดินไปต่อนะคะ ทุกคนแล้วก็ถามเขาว่าเขาขายกับข้าวตรงไหนร้านนี้ก็มีนะคะ แต่ว่าเราเดินไปก่อน เพราะว่าเราไม่เคยไปเราก็จะเดินไปตรงนู้นก่อนอ่ะดูสิ ไปไปมาๆก็กลับหัวซะงั้น นี่นะคะ ทุกคนจะมีหอมแดง มีผงชูรส มีเครื่องปรุงมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มันฝรั่ง หอมแดง หอมแขก ก็มีเยอะแยะนะคะทุกคน ไข่ มีฟักทอง มีแตง ตลาดของเขาก็โล่งดีนะคะทุกคน ซึ่งเราจะไปกินอีกร้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าร้านที่เราจะไปกินเนี่ยมันโล่งกว้างอยู่ตรงนู้นเลยนะคะทุกคน ทุกคนเรามาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะ แต่แป๊บเดียวเนี่ยฝนก็ตกละ อะไรไวมากๆ นี่นะคะ พี่เสื้อเขียวเขาไม่ยอมกิน เขาบอกว่าไม่หิว เราก็มาสั่งอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวที่บ้านนะคะทุกคน เขาเรียกว่า เยเซ็ง เยเซ็ง ก็คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนี่ยแหละค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็เอาตังเงินไทยมาแลกเป็นเงินจ๊าดของพม่านะคะทุกคน อันนี้เงินของพม่านะคะ ก็เราแลกไปประมาณ 2,300 บาท ก็จะได้อยู่ 200,000 จ๊าดนะคะ 2,300 ก็ได้อยู่ 200,000 จ๊าดนะคะทุกคน แล้วก็ต้องเอาไว้ค่ากับข้าวเวลาเดินทางเองนะคะ อันนี้ยังอยู่ครึ่งทางอยู่เลยนะคะทุกคน เรายังไม่ไปถึงบ้านนะ ยังอยู่ครึ่งทางอยู่เลย เราก็ต้องมาแลกตังค์ตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อจะใช้จ่ายระหว่างทาง อันนี้ก็เขาทอนเรามานะคะทุกคน เพราะว่าแล้วก็ทางนู้นที่เนี่ยเขาใช้อยู่นะคะ เขาใช้เงินไทยอยู่ แต่ว่าถ้าเลยจากนี้ไปก็ไม่ใช้แล้วนะคะทุกคน เขาก็จะไปใช้เป็นเงินจ๊าด เขาเรียกว่าเงินจ๊าดนะคะ เงินจ๊าดของพม่านี่แหละค่ะทุกคน เราก็กินนะคะทุกคน ถ้าไม่กินแล้วเดี๋ยวจะไม่มีแรงเดินทางนะคะ ซึ่งเราก็จะกินเป็นเส้น และน้องสาวอีกคนหนึ่งก็กินเป็นแบบแห้งนะคะทุกคน แต่ก็อร่อยดีนะคะ แต่ว่าเราเขาทำไมเขาชอบกินเค็มนะคะ <laughs> ทุกคนรู้ไหม เราใช้น้ำเปล่าช่วย เพราะว่าค่อนข้างเค็มนิดนึงอะ่ะ ฝนก็ตกตลอดเวลานะคะทุกคน ถ้าเราเดินทางคนเดียวนี่จะร้องไห้แล้วนะคะ แต่ว่าพอดีว่าดีนะคะ เราโชคดีเรามีเพื่อน มีเพื่อนทั้งสองสามคนนั่งข้างบนนะคะ สงสารไอตัวเล็กนะคะทุกคน ไอตัวเล็กนี่หืองอแงมากๆ แล้วเวลาเรามากินข้าวตรงนี้ก็ซึ่งมันจะไม่มีไก่ทอดนะคะ น้องก็จะติดไก่ทอดว่าอยากกินไก่ทอดมากๆ ก็สงสารน้องเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงดีอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า เป็นเด็กๆกันเนาะทุกคนเนาะ ประมาณแค่ประมาณ 3 ขวบกว่าๆ อย่างเงี้ย ถ้าอยากกินอะไรก็ชอบกินแบบไหนก็จะเอาแต่แบบนั้น ซึ่งเราเดินทางนี้มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะคะ แต่ว่าเรา เด็กๆมันอาจจะไม่รู้นะคะทุกคน เขาก็จะอยากกินสิ่งที่เขาเคยกินอย่างนี้นะคะ เส้นไอ้ที่เรากินอยู่เนี่ย ถามว่าเส้นเหมือนบ้านเรา เหมือนที่ไทยไหม มันก็ไม่เหมือนนะคะ มันก็ไม่ค่อยเหนียวนะ มันก็ไม่ค่อยเหนียวเท่าเส้นเล็กนะคะ เส้นมันจะเปื่อยๆ อย่างนี้นะคะทุกคน เครื่องของเขาก็จะทำเป็นหมูสับนะคะ แล้วก็ใส่น้ำ ประมาณนี้แหละ บอกรสชาติไม่ถูกนะคะทุกคน เวลาเราก็ต้องกินแล้วนะคะ อร่อยไม่อร่อยเราก็ต้องกินแล้วนะคะ ให้ท้องอิ่มไปก่อน พี่ข้างหลังเราเนี้ยนะคะ ที่เขาพาลูกบ่าวของเขาจะกลับบ้านไปเที่ยวที่บ้านเนี้ยนะคะทุกคน ซึ่งเด็กๆมันสงสารเด็กนะคะ ไม่อยากให้กลับกันหน้าฝนเลยนะคะทุกคน การเดินทางค่อนข้างไกลด้วยนะคะ ซึ่งเราก็เป็นห่วงน้องด้วย น้องก็งอแง เวลาน้องร้องไห้นะ น้องจะตีแม่มากๆ เลย เวลาน้องอยากกินอะไรน้องตีแม่ โอ้โห น้องใช้มือตีแม่เลยนะคะทุกคน แล้วก็ดึงผมแม่อย่างเงี้ย โอ้โห ส่วนเราก็พูดไม่ออกนะคะทุกคน ก็สงสารแม่ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ เวลาน้องงอแง น้องอยากกิน น้องอยากนอนเนี่ย น้องก็จะงอแงมากๆ เพราะว่าการเดินทางของเราเนี่ย อีกยาวไกลเลยนะคะทุกคน เราก็ให้พี่เขาซื้อน้ำ ซื้อข้าว ซื้ออะไรติดตัวไว้เผื่อน้องหิวนะคะ ระหว่างทางนะคะทุกคน อันนี้วันแรกอยู่นะคะ ค้างอีกวันที่สองนะคะ ว่าจะกลับไปถึงบ้านไหม เพราะว่าการเดินทางค่อนข้างลำบาก ซึ่งฝนตกเงี้ยนะคะ เร่งรีบก็ไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็ค่อยๆ กลับนะคะ จะเร่งรีบไม่ได้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเรามาหน้าฝนทำไมนะคะ ซึ่งเรามาหน้าฝนนี่เพราะว่าแม่ไม่สบายมากนะคะ ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปถึงบ้านเราเลย